สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ค่ะ วันนี้จะมีเคล็ดเสริมดวงนะคะ ง่ายๆ ถ้าใครอยากสมปรารถนาในสิ่งที่เราคิดนะคะ การขอจากเบื้องบนนะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ ค่ะ ในการที่เราจะขอจากเบื้องบนนะคะ เช่นการขอในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ บางคนอยากจะขอให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของความรัก บางคนอยากจะขอให้สำเร็จในเรื่องของการขายที่ดินนะคะ หรือว่าขายทรัพย์สมบัติ หรือในเรื่องของแม้แต่การอยากที่จะได้ลูกนะคะ วันนี้ครูเอมีเคล็ดลับนะคะ การขอจากเบื้องบนด้วยธูปเพียงแค่ สิบหก ดอกนะคะ พร้อมกับน้ำดื่มสะอาดสะอาดหนึ่งแก้วเท่านั้นค่ะ เคล็ดนี้นะคะ ครูเอเนี่ยทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ครูเอเคยหลายปีก่อนนะคะ มีลูกยากมากนะคะ ทำยังไงก็ไม่มีลูกสักทีนะคะ แต่งงานมานานหลายปีก็ไม่มี ก็เลยไปได้เคล็ดมาจากหมอดูท่านหนึ่งนะคะ ท่านได้บอกว่าให้ขอจากเบื้องบนสินะคะ ก็เลย ก็เลยขอวิธีการมาจากท่านนะคะ แล้วก็นำมาใช้ ปรากฏว่าหลังจากที่ทำนะคะ และได้ลูกสมใจค่ะ แต่ก็ต้องอาศัยเวลาทำนะคะ อยู่ทุกวันทุกวัน และทำเป็นเวลาค่อนข้างนานทีเดียวเลย อย่างการขอลูกเนี่ยค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ แล้วก็ได้นะคะ ได้มีท้องสมใจ ลูกออกมาก็แข็งแรง ตอนนี้ก็แปดขวบแล้วค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าเคล็ดการขอจากเบื้องบนทำอย่างไรนะคะ ก็คือการใช้ธูปสิบหกดอกค่ะนะคะ ธูปหอมๆเลย เน้นขอหอมๆนะคะ สิบหกดอกและน้ำเปล่าหนึ่งแก้วค่ะ จะทำช่วงตอนเช้าก็ได้นะคะ ตอนเช้าตรู่เลยค่ะ ตีสี่ตีห้านะคะ ก็ได้ หรือจะทำหกโมงก็ได้แล้วแต่บางทีก็ทำแปดโมงเช้าเหมือนกันนะคะ เอาว่าแบบเรามาทำพิธีแล้วอะเราจะไม่อายใครก็แล้วกันนะคะ คือต้องทำกลางแจ้งค่ะ จุดธูปสิบหกดอกพร้อมน้ำหนึ่งแก้วกลางแจ้งนะคะ นั่งสวดก็ได้ หรือจะยืนสวดก็ได้ค่ะ น้ำวางบนโต๊ะให้สูงหน่อยนะคะ มีโต๊ะหรือเก้าอี้ก็ได้ค่ะนะคะ ให้สูงหน่อย พร้อมกับที่ปักธูปนะคะ อาจจะเป็นแกแจกันหรือว่าเป็นกระถางธูปก็ได้ เอาละค่ะ เรามาเริ่มนะคะ กลางแจ้งจุดธูปสิบ เอ่อ สิบหกดอกและพูดว่าข้าแต่สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่วังบาดาล ข้าพเจ้าชื่อสกุลอายุ กราบขอต่อ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ วังบาดาล ขออ่ะขออะไรพูดไปเลยนะคะ และจากนั้นบอกว่าขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนานี้ จงสำฤทธิ์ผลสมปรารถนาในเร็ววันด้วยเทอญ เมื่อกล่าวเสร็จนะคะ ก็ พนมมือสาธุ สาธุ สาธุ แล้วก็ปักธูป เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทำแบบนี้วันละหนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นเช้าตรู่ก็ได้ หรือจะเป็นช่วงกลางคืนนะคะ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม สามทุ่ม แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกเรานะคะ ทำกลางแจ้ง ทำเป็นประจำทุกวันนะคะ บางคนบางครั้งอาจจะขอทั้งเช้าทั้งเย็นเลยก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ครูเอเชื่อว่าการที่เราจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นั้น เราเองก็ต้องมีดีค่ะ เราก็ต้องเป็นคนดีด้วยเหมือนกันค่ะ คิดดี ทำดี พูดดี ทำความดีทุกวันนะคะ และก็มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ต้องมีความแน่วแน่ในสิ่งที่เราขอว่าเราอยากได้จริงๆนะคะ และ สิ่งที่เราขอจะสำลิดผลได้ด้วยความตั้งใจของเรา และเราเป็นคนดีพอที่จะขอจากเบื้องบนให้ช่วยเราค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าเคล็ดลับนะคะ ง่ายๆนี้จะ ทำให้ คุณคุณนะคะ ได้นำไปใช้หรือได้นำไปปฏิบัติแล้วเกิดความสบายใจ เกิดพลังแห่งความปรารถนาที่รุนแรงนะคะ และเบื้องบนจะเห็นถึงความตั้งใจของเรา แต่อย่าลืมทำความดีด้วยนะคะ ง่ายๆ แค่คิดดี ทำดี พูดดี ก็เป็นกุศลแล้วนะคะ การที่เราไม่ทำให้ใครโกรธ นั่นก็เป็นการละ ละบาปแล้ว ไม่ทำบาปแล้ว แต่การที่เราได้ช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคทานนะคะ การบริจาคเลือด การปล่อยชีวิตสัตว์นะคะ หรือการช่วยเหลือ การให้ความรู้อะไรก็ได้ที่เป็นบุญเป็นกุศล การให้ ทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาทานก็ดี การช่วยเหลือด้วยเงินทองก็ดีนะคะ หรือแม้แต่การสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ทุกสิ่งอย่างที่เป็นบุญกุศลทำเถอะค่ะ และสั่งสมไว้เยอะๆ พอที่จะมีบุญพอที่จะไปขอต่อเบื้องบนค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ เคล็ดดีๆ เคล็ดเสริมดวงนะคะ ทำง่ายๆ และทำได้บ่อยๆ ถ้าทำจริงก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เคล็ดดีๆแบบนี้มีที่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กัน ให้กำลังใจกันมาด้วยนะคะ วันนี้ค่อนข้างกุกกุกกักกักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้วันคริสต์มาสและที่เชียงรายนะคะ ก็มีงานเทศกาลดอกไม้ด้วยนะคะ ก็ได้พาลูกสาวนะคะ ที่ขอมาจากเบื้องบนเนี่ยไปเที่ยวงานดอกไม้มานะคะ ซึ่งกว่าที่จะเข้างานได้เนี่ย ก็จะต้องมีการเช็คว่าเราฉีดวัคซีนเนี่ยครบหรือยังด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างปลอดภัยทีเดียวเลยค่ะ จะเที่ยวอะไรในช่วงนี้นะคะ โอไมครอนก็มาแล้วนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย ขอให้ทุกคนนะคะ ระมัดระวังสุขภาพของตัวเองนะคะ จะเดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้ ป้องกันใส่แมสนะคะ พกแอลกอฮอล์ แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ การอยู่ใกล้ผู้คนด้วยนะคะ เที่ยวกันเยอะค่ะนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นคริสต์มาสนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ป้องกันตัวเองให้ดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และก็โชคดีมีความสุข Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ